นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ถวายความเคารพดวงจิตวิญญาณ หลวงพ่อสมเด็จเจ้าประคุณ พระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ ถวายความเคารพไปยังพระเถรานุเถระในที่นี้มีพระเดชพระคุณ เจ้าคุณพระโสพลพัฒนบัณฑิตรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นต้นเป็นประธาน เจริญพรมายังพุทธบริษัท ผู้รับฟังพระสัทธรรมเทศนา อยู่ณศาลารวมใจมหาวิทยาลัย แห่งนี้ โดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชอบดีสวนโคกและผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ชาญชัยหวดศรีเป็นต้น อาตมาภาพ <coughs> ได้รับอาราธนา ให้บรรยายในปาฐกถาธรรม วันนี้ว่าด้วยเรื่องของธรรมตากถา ว่าด้วยเรื่องของความเป็นธรรมดา ความเป็นธรรมดาญาติโยมสาธุชน เว้าง่ายแต่ว่าเข้าใจยาก ความเป็นธรรมดาเนี่ยญาติโยมมีพ่อแม่ เป็นเรื่องพื้นๆแต่ว่าเหตุให้คนเฮานี่ ทุกอกทุกใจ นะชีวิตของคนเฮาเป็นอยู่ซุมื้อนี่ สิมีความสุขก็ตามความสุขก็ตามมีความเศร้าก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีเหตุเกิดจากความธรรมดานี่ ความธรรมดานี่พระเจ้าได้ตรัสไว้หาอย่าง เนี่ยหาอย่าง หาอย่างในที่นี้มันคือมาหลายแท้ เนี่ย ถ้าคนไม่เข้าใจนี่ความธรรมดาในชีวิตแบ่งออกเป็น5ประเภท ประเภทแรกเกี่ยวข้องกับ physical เกี่ยวข้องกับธรรมชาติโยมพ่อโยมแม่ เป็นหยังฝนจังตกฟ้าจังฮ้องเมื่อคืนนี่ฟ้าว่าแม่นหัว นะฟ้าก็ฮ้องตึมตึม ลูกมอมก็อยู่ตึกนานี่กลางห่มว่าแม่นเปียกหมอดยอดอยู่ขณะกลางห่มก็ได้ ทำไมฝนจึงตกทำไมฟ้าจึงร้องทำไมพระอาทิตย์จึงขึ้นทำไมพระอาทิตย์จึงตกทำไมโลกจึงหมุน ทำไมจักรวาลนี้มันวุ่นวาย กฎข้อที่แรกกฎข้อหนึ่งกฎของความเป็นธรรมดาข้อแรกเราเรียกว่า อุตุนิยามโยมพ่อโยมแม่ กฎข้อนี้เป็นธรรมดาของโลกเลยเป็นอย่างประเทศไทยจะมี3ฤดูเห็นบ่ ไปแต่ว่าประเทศไทยก็ว่าแม่นสุหมองเด้โยมแม่ บ้านเฮานี่ทั้ง3ฤดูอยู่แต่ว่าภาคใต้มี2ฤดู มีฤดูฝนกับฤดูร้อน บ้านเฮาผันว่าเอ๊ะบ้านเฮาทั้งขอนแก่นนี่มีอยู่3ฤดูบ่มีอยู่3ฤดูพะนะ1ฤดูร้อน2ฤดูร้อนมาก3ฤดูร้อนฉิบหายพะนะวะ <laughs> มีแต่ฮ้อนกับฮ้อน จังใดกันนี้ความฮ้อนความเอาบ่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่ในภูมิประเทศเดียวกันแต่ภูมิอากาศก็ยังต่างกันนี่คือกฎของธรรมชาติโยมแม่ แม่นเฮาสิบอกว่าโอ้ประเทศไทยมี3ฤดูเป็นไปบ่ได้ดอกภาคใต้มี2ฤดูนี่ตัวกัน เฮาไปล่องเบิ่งแล้วก็เป็นความจริงนี่เป็นความจริง โยมพ่อโยมแม่ นี่คือความจริงของธรรมชาติและเราไม่สามารถที่จะไปบังคับ control ได้ บ่สามารถที่จะไปจับ ฤดูฝนไปใส่ฤดูร้อนจับฤดูร้อนไปใส่ฤดูหนาวบ่ได้เหตุบ่ได้ เพราะนี่คือธรรมชาติจัดสรร นะธรรมชาติจัดสรร เบิ่งทั้งเพื่อนบ้านเฮาทั้งประเทศญี่ปุ่น หวดหนึ่งล่าสุดนี่ถือคลื่นสึนามิ ห้ามได้บ่ห้ามบ่ได้โยมแม่ ถึงแม้ว่าอุปกรณ์ก็ตามเทคโนโลยีก็ตาม มันจะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับมนุษย์มากมายสักเท่าไหร่ แต่ก็หนีไม่พ้นภัยพิบัติทางธรรมชาติมนุษย์ทำได้เพียงแค่ ทำสัญญาณเตือนภัยโยมแม่ เฮ็ดได้แต่สัญญาณเตือนภัยว่าเอ๊ะคลื่นมันสิมาย่ำใด คลื่นมันสิมาย่ำใดให้อพยพคนให้ทัน ฟ้าฝนตกนี่ก็คือการ control บ่ได้โยมแม่เฮ็ดจังใด ปีนี้เฮ็ดนาก็บ่ฮู้จักว่าสิแล้งหรือบ่ ปีนี้เฮ็ดนาบ่ว่าสิเข้า น้ำสิท่วมเขาหรือบ่ บ้านหลังบ้านน้ำบ่ท่วมเขาแต่ว่าทรายทับถมเขา ดูมอมไปอยู่ทั้งสารคามนี่ดินมันเป็นดินทรายปูเข่าไปได้พอข้าวฝนตกกลางพรรษา ทรายถมเขาเบิดตายเบิดแอดแหลด อันนี้ก็คือความบ่แน่นอนของชีวิตผูกกับความเป็นธรรมชาติตอนนี้ธรรมชาติถึงแม้มนุษย์จะ control ธรรมชาติไม่ได้แต่ตอนนี้มนุษย์ทำลายธรรมชาติ โยมแม่ เนี่ย ธรรมดาของชีวิตนี่นะเฮาไปเฮ็ดให้มันลัดวงจร ตอนนี้โลกร้อน บ้านเฮาบ่ค่อยฮู้จักเท่าใดดอกโลกร้อนนี่ก็ได้เฮาไกลทะเลโยมแม่ แต่ว่าบ้านอื่นเมืองใดข้าเจ้าอยู่ติดทะเลอันนี้ถูกแน่จักหน่อย อยู่ประเทศศรีลังกาอยู่บังกลาเทศเดี๋ยวนี้หลายพื้นที่ถูกน้ำทะเล ลุกลานเข้ามาในพื้นที่โยมแม่ เพราะอะไรน้ำแข็งขั้วโลกมันละลายเร็ว บ้านเราใช้เทคโนโลยีตอนเนี้ย ขับรถนี่ก็ปล่อยของเสีย ใช้ถุงพลาสติกไม่ระวังไม่กำจัดให้ถูกวิธีก็ทิ้งของเสียให้กับโลก สั่งของเสียให้กับธรรมชาตินี่มนุษย์เด้นี่ หมาน้อยแมวน้อยมันบ่เฮ็ดได้โยมแม่มีแต่มนุษย์นี่ <laughs> มีอิทธิพล เฮาก็ว่าเฮาคักละในโลกนี่ก็ได้ นะแต่ปรากฏว่ามนุษย์กำลังจะโดนธรรมชาติทำร้ายนี่คือกฎธรรมดาข้อแรก ที่พระพุทธเจ้าได้ว่าไว้คืออุตุนิยามกฎของธรรมชาติกฎของฤดูกาล สองข้อที่สองโยมแม่ พีชนิยาม พีชนิยามเนี่ยพีชะแปลว่าพืชแปลว่าหน่อแปลว่าเนื้อ พีชนิยามเนี่ยมันหมายถึงอะไร ถ้าเว้าเป็นภาษาใหม่ๆเขาเอ่ยว่ากฎของพันธุกรรม นะกฎของพันธุกรรมแบบชาญดาวินเพิ่นเขียนไว้ในหนังสือ The Origin of Species นะ เขียนไว้ว่าจังได มันมีวิวัฒนาการของมัน คนกับวิวัฒนาการมาเป็นคนนี่โยมพ่อโยมแม่ คนสิไปมีหางคือแมวบ่ได้คนสิไปมีปีกคือยังไก่ก็บ่ได้อันนี้คือชีวิต นี่คือพันธุกรรมโยมแม่ปลูกบักเขือบ่ได้บักม่วงแท้ละปลูกบักเขือได้บักเขือ ทุกวันนี้โยมพ่อโยมแม่ ต้นข้าวโพดข้าวสาลีเนี่ยบ้านฝางเนี่ยอยู่บ้านลูกมอมอยู่จังหวัดเชียงรายตอนนี้เป็นหมันละเด้ เป็นหมันจังไดวะติเพิ่นดัดแปลงพันธุกรรม เป็นหยังจังดัดแปลงพันธุกรรมเพราะเพิ่นสิขายในมัน เนี่ย ไปซื้อทั้งใดบัดนี้บ่แม่นข้าวโพดข้าวสาลีบ้านเฮาแล้ว ซื้ออยู่พูนประเทศจีน เพิ่นเอามาลงอยู่สามเหลี่ยมทองคำก็ซื้อเพิ่นมาเดี๋ยวนี้บ่ต้องสั่ง ไปสั่งจากสามเหลี่ยมทองคำเดี๋ยวนี้สั่งใน Lazada สั่งออนไลน์ก็ได้ นะ มนุษย์เราพยายามควบคุมธรรมชาติตอนเนี้ย บ่ว่าสิเป็นเรื่องพืชผลพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะโยมพ่อโยมแม่ดัดแปลงพันธุกรรม ซุมื้อนี่ บักนัดบ่ได้ปลูกอยู่ประเทศไทยอย่างเดียวเด้อเดี๋ยวนี้ปลูกอยู่ประเทศจีนก็มี นะอยู่บ้านเฮาไปหยังบักนัดจังถือเพราะประเทศจีนเขาเจ้าปลูกได้แล้วท่านี้ ระวังให้ดีเด้อเฮาบ่ปรับโตนี่ธรรมชาติมันสิลงโทษเฮาเด้ เนี่ย ทางภาคเหนือเขาเจ้าข้าวโพดข้าวเหนียวนี่เป็นหมันแหละ เขาเฮ็ดเป็นหมันแหละ เฮาต้องซื้อในจากเพิ่น แต่ว่าเอาไปนึ่งสุกแล้วเอาไปต้มแล้วจักถือจักแพงนะอีกเรื่องนึง เพิ่นบ่ได้มาสนใจนำเฮาได้โยมแม่เพิ่นว่าเฮาปลูกข้าวโพดข้าวสาลีเขาเจ้าก็เฮ็ดมาให้เฮาเด้ อันนี้คือธรรมดาของชีวิตโยมแม่ นี่คือกฎของพันธุกรรม นะ อันที่สาม เรียกว่ากรรมนิยาม กรรมนิยามคือกฎแห่งกรรมโยมพ่อโยมแม่ กฎแห่งกรรมนี่เป็นจังไดพระพุทธศาสนาได้ชื่อว่ากรรมวาทะ กรรมวาทะนี่ว่าด้วยเรื่องของกรรม สิ่งอิหยังก็ได้แม่สิ่งละอันพละน้อยในชีวิตนี่เกิดขึ้นจากกรรม โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นี่เกี่ยวข้องกับกรรมทั้งนั้น นะบ่มีเทพเจ้าเราเทวดาองค์ใดมาบังคับดลบันดาลให้คนเฮาเป็นไปต่างๆได้นอกจากชีวิตของเฮา คนเฮาสิเป็นเบาหวานได้บ่แม่นย้อนเทวดามาดลบันดาลได้แม่ ย้อนว่ากินข้าวหลายแน่ บ่แป้งกินแป้งหลายแน่กินน้ำตาลหลายแน่เนี่ย คนสิเป็นมะเร็งนี่บ่แม่นเป็นย้อนวันเดือนปีเกิดเด้อ เนี่ยพระเจ้าเพิ่นเอาแท้ๆเด้ นะเลิกผานาทีนี่เป็นเรื่องของเลิกผานาที นะดาวก็อยู่เทิงฟ้าพุ่นไหมไทยจัตวันบอกว่าดาวมีไว้เบิ่งเนี่ยโยมแม่ ดาวมีไว้เบิ่งซื่อๆบ่เกี่ยวของกับชีวิตดอกคนเฮานี่คันมีความเพียรสยางนี่สำเร็จได้สุประการนี่คือกฎแห่งกรรม นะอันที่สี่เราเรียกว่าจิตตนิยาม ชีวิตของคนเฮาบ่ได้มีเพียงแค่สังขารร่างกายเท่านั้นแต่ว่ามีจิตใจอีกโยมแม่ มีเรื่องของจิตใจเข้ามาอีก มีเรื่องจิตใจแล้วเพราะฉะนั้นชีวิตนี่มีจิตเป็นนายครองโยมพ่อโยมแม่ มีจิตเป็นนายครองบ่คือของบ่คือ ของบ่คือสิ่งของอื่นใดบ่คือธรรมาสน์ บ่คือกล้องบ่คือพัดลมนี่คือชีวิตคน เฮาสามารถกำหนดชีวิตเฮาได้อยากสิเหยียดแขนซ้ายก็เหยียดได้อยากสิเหยียดแขนขวาก็เหยียดได้เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮามีจิตใจเป็นนายครอง ผู้ใดสิไปจับไปขังกระซางแต่ว่าเจ้าของนี่เป็นเจ้านายเจ้าของอยู่เด้ เป็นเจ้านายเป็นเจ้านายของตัวเองนี่ก็เรียกว่าจิตตนิยาม ข้อสุดท้ายท้ายที่สุดเพิ่นบอกว่าจังใดธรรมดาของชีวิตคือธรรมนิยาม นะธรรมนิยาม กฎข้อนี้คุ้มทุกข้อเลยโยมพ่อโยมแม่ คุ้มเบิดเลยทั้ง4ประการข้างต้นนี่คุ้มเบิด ธรรมนิยามว่าด้วยเรื่องอะไรว่าด้วยเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา3ประการนี้เป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญ ตัวนี้แหละเป็นตัวหมุนจักรวาลตัวนี้เป็นตัวหมุนนาฬิกาชีวิตโยมพ่อโยมแม่ ตื่นมาเช้านี่กับเช้าเมื่อวานนี่บ่คือกันได้คนนะ เนี่ย นักวิทยาศาสตร์บอกว่าหลอดไฟที่เราเห็นนี่โยมแม่ ที่เราเห็นมันหงอยู่ตอนนี้เนี่ย แท้ที่จริงแล้วมันเกิดจากไฟฟ้าหลากกระแสมันไหลผ่านหลอดไฟตอนเนี้ย เนี่ยหลอดไฟนี่ มันบ่แม่นอันเดียวมันบ่แม่นกระแสเดียว แต่ว่ามันเป็นกระแสไฟฟ้าที่มันไหลผ่านมามันมีการเผาผลาญของพลังงาน เสียงนี่ก็คือกันโยมแม่ เสียงนี่มีการเดินทางของคลื่น กว่าสิไปกระทบหูได้เนี่ยมันเป็นคลื่นเสียงไป บ่แม่นเสียงเดียวๆวันต่อบ่แม่นกอไก่ขอไก่ขอขวดขอควายวันต่อ เป็นการเดินทางของคลื่นเสียง มีความเปลี่ยนแปลงโยมพ่อโยมแม่ กฎ3ข้อนี้อนิจจังคือไม่แน่นอน เนี่ยเกิดมาตั้งแต่ ตีนเท่าฝาหอยมาจนหอดเดี๋ยวนี้ตีนเท่าฝาโอ่งนี่บ่คือกันแล้วเด้ เนี่ย บ่คือกันแล้ว สองทุกขังคือทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ นั่งไปนั่งมาปวดแข้งปวดขาแล้ว นี่คือชีวิต โยมพ่อโยมแม่ อันสุดท้ายอนัตตา ตัวอนัตตาเนี่ยคือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สุดท้ายแล้วโยมพ่อโยมแม่เฮาบ่มีอหย่างที่สิเป็นของเฮาโยมพ่อโยม ไม่มีอะไรเป็นตัวของตัวเองไม่มีอะไรที่จะไปบังคับ control ได้ นี่คือชีวิต นะ แม่นสิมีแข้งมีขาอยู่กับสร้างแต่ว่าขันย่ามปวดแล้วสั่งมันให้เซาปวดก็บ่ได้ เนี่ยสั่งให้เซาปวดก็บ่ได้ อันนี้คือความจริงของชีวิตและธรรมดาของชีวิต ที่นี่ประการแรกในเฮาทราบกันแล้วว่าเนี่ยธรรมดาของชีวิตคืออะไรพุทธเจ้าบ่ได้ฮู้ซ้ำนี่โยมพ่อโยมแม่ ไม่ได้ให้รู้เพียงเท่านี้ แต่ให้รู้หลักปฏิบัติด้วย กับหลักธรรมชาติ นะ ให้ฮู้จักหลักปฏิบัตินำว่าสิเฮ็ดกับธรรมชาติเหล่านี้จังได นะ ประการแรกโยมพ่อโยมแม่ ต้องทำใจเป็นกลางเราเรียกว่าอุเบกขานี่นะ บางคนบ่เข้าใจว่าอุเบกขาแปลว่าว่างเฉยตัวบ่แม่น แท้ที่จริงแล้วอุเบกขาเนี่ยถ้าเอาไปรวมอยู่ใน ไตรสิกขาและอุเบกขาอยู่ในหมวดของปัญญา อุเบกขานี่บ่แม่นสมาธิสำเร็จโยมแม่ อุเบกขาอยู่ในหมวดของปัญญา เพราะว่าอุปะแปลว่าใกล้ อิกขะแปลว่าเข้าไปดู แปลว่าเห็นเนี่ย อุเบกขาเนี่ยมันเป็นการซ่อมเบิง นะเป็นการซ่อมเบิงว่า อันใดเป็นอันใด นะซ่อมเบิงด้วยวิปัสสนา ดูด้วยปัญญา บ่แม่นสลืออยู่เอาแต่ไผสิเฮ็ดอีหยัง ข่อยบ่ฮู้จักนำ อันนี้บ่แม่น อุเบกขาในทางพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ในหมวดของปัญญา เพราะฉะนั้นแล้วกระบวนการอุเบกขาเนี่ย มันนำมาสู่กระบวนการอริยมรรคได้โยมพ่อโยมแม่ อันนี้แหละคือหัวใจสำคัญเลยว่าเป็นหยัง พุทธเจ้าถึงเน้นวิธีการปฏิบัติเพราะธรรมชาติท่านบ่สามารถไป control ได้ โยมพ่อโยมแม่ ฟ้าฝนตกนี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดได้อย่างเดียวคือขนของหนีน้ำท่วม เนี่ย เฮ็ดได้อย่างเดียวแผ่นดินไหวก็เฮ็ดหยังบ่ได้ นะฟ้าฮ้องก็เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดแต่ได้แต่สร้างศาลาสร้าง หลังคางุ้มหัวเท่านั้น นี่คือเรื่องจริง เฮ็ดนี่หยังหลายกว่านั้นบ่ได้แล้วหามมันตกก็บ่ได้อยากให้มันตกพอตายก็เฮ็ดบ่ได้ นะแม้นสิมีฝนเทียมเข้ามาก็สร้างแต่ว่าเห็นบ่อนชาวนาเฮาก็ยังแล้งคือเก่าเพราะมันอาศัยหลายเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปฏิบัติตัวเองให้สอดรับกับธรรมชาติหรือความเป็นธรรมดาของชีวิตนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้า ออกตามหาโยมพ่อโยมแม่ เป็นอย่างพระพุทธเจ้าจะออกบวชเพราะเห็นความแก่ความเจ็บความตายเห็นสามประการนี่ จังอยากออกบวช เพราะเป็นธรรมดาของชีวิต เพิ่นเห็นทรัพย์สินสลิงคานแล้วโอ้ยเงินค้ำกำแก้วนี่ก็บ่แน่นอนโยมพ่อโยมแม่ นะเงินค้ำกำแก้วก็มีวันสูญหาย ออกไป แม้นสิเก็บรักษาดีปานใดลูกหลานก็สิเอาไปใช้ไปผลาญคือเก่า ดังนั้นต้องรู้จักธรรมดาของชีวิตเริ่มแรกเพิ่นได้เริ่มที่สัมมาทิฏฐิเห็นบ่ เข้าใจถูกต้องบ่ว่าสิเรื่องใดก็สร้าง นะเหตุงานก็ต้องเข้าใจงาน เข้าใจสภาพงานทำนาก็ต้องเข้าใจสภาพฤดูกาลเข้าใจสภาพดิน ลางคนเฮ็ดนาไปเฮ็ดแต่ปูแต่ปูมาเอ๊ะเขาคือได้หน่อยแท้ ใส่ปุ๋ยบอใส่ยาฆ่าแมลงบอ ใส่หลายๆไปยังไงดินเป็นกรดโยมพ่อโยมแม่พอดินเป็นกรดแล้วผลผลิตมันก็จะน้อยพอบ่ปรับสภาพดินเป็นอย่างไรครับผลผลิตมันก็จะน้อย ใส่แต่ปุ๋ยเร่งใส่แต่ยาฆ่าแมลงกลายเป็นว่าข้าวเป็นตัวนำสารพิษเห็นบ่คนกินเขาก็อายุสั้น นั่นเห็นบ่โยมแม่เพราะฉะนั้นแล้วเขาถึงมีการตรวจ การตรวจสภาพดินก่อน นี่ก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเข้าใจสภาพความเป็นจริงก่อน เฮ็ดนาก็ให้เข้าใจที่ดิน เป็นครูก็ให้เข้าใจกฎหมายครูนำบ่แม่นสิไปละเมิดเพิ่นเบิดบ่ได้ นะเป็นไทบ้านไทเมืองขับรถขับลาฮู้จักกฎจราจร ล่าสุดนี่เด็กน้อยข้ามทางม้าลายซื่อๆก็ถูกเฉี่ยวขาไปไข้ทุกคนบ่เป็นหยังเห็นบ่ เนี่ยเพราะว่าไม่มีสัมมาทิฏฐิไม่เข้าใจความเป็นจริง นี่สัมมาทิฏฐิเด้บ่จำเป็นต้องไปฮอดพุ้นเด้เข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตาเอาที่เอาไปใช้ประโยชน์อันนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสองดำริชอบเรียกว่าสัมมาสังกัปปะมีความตั้งใจอันดีงาม เป็นอย่างซุมื้อนี่คนเฮาจะมารณรงค์เรื่องเกี่ยวกับ Green Economic โยมแม่ เดี๋ยวนี้เนี่ยในยุทธศาสตร์ชาติเพิ่นเว้าถึง Green Economic นะเว้าถึง เศรษฐกิจสีเขียว เว้าถึงการท่องเที่ยวสีเขียวเนี่ยโยมพ่อโยมแม่เพราะว่าคนเฮานี่ไปหม่องใดก็สร้างไปหก ไปเบิ่งหมอลำเบิ่งเอาโลดโยมพ่อโยมแม่ยามเช้ามาจักว่าถุงอีหยังแน่จักว่าไม้เสียบปลาอีฮื้อ จักว่าถุงอีหยังเต็มอยู่หน้าฮ้าน จักว่าขวดแก้วเหล้าเต็มไปสะไปนี่คือ ความไม่ รับผิดชอบของมนุษย์ เนี่ยซุมื้อนี่ต้องตั้งเป้าแล้วว่าดำริชอบเนี่ยเป็นยังไง เกษตรกรก็ต้องมาคิดว่าดำริชอบเป็นยังไง เฮ็ดนาคือจังเฮ็ดให้เจ้าของกิน เป็นยังเฮ็ดเจ้าของกินเป็นยังไง กินแล้วปลอดภัย ผักก็คือกันเฮ็ดแล้วเจ้าของกินปลอดภัย บ่แม่นว่าจงไว้ไฮ่นึงเอาไว้ปลูกกินอยู่ในเฮียนอีกไฮ่นึงเฮ็ดไว้ขายฉีดยาเต็มที อันนี้คนกินก็ลำบาก สุดท้ายแล้วปัวกันเบิดบ้านเบิดเมืองหมอก็บ่ไหว เนี่ยเห็นบ่โควิดมาเนี่ยปัวกันบ่ไหว เพราะอีหยังเพราะมันหัวโพด เนี่ยมันหัวโพด เพราะฉะนั้นการดำริชอบเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เฮาต้องตั้งเป้าไว้แล้วว่าเฮาสิพัฒนาชีวิตไปอย่างไร สองสัมมาสามสัมมาวาจา เริ่มต้นไม่ที่สัมมาวาจา สัมมาวาจาไม่เฉพาะแค่การพูดซุมื้อนี่โยมพ่อโยมแม่ ภาษาเขาแบ่งเป็นสองลักษณะหนึ่ง วจนะภาษาภาษาที่เว้ากัน สองอวจนะภาษาภาษากาย ภาษาที่สื่อให้เห็นด้วยความรู้สึกนึกคิด หรือภาษาที่ สื่อให้เห็นโดยสัญลักษณ์ เขาบอกว่าซุมื้อนี่คนเฮาเนี่ย สื่อสารกันด้วยอวัจนภาษามาก นะมาก เพราะอย่าง การเว้าในโยมพ่อโยมแม่ การเว้านี่บ่เฉพาะแค่เป็นวจนภาษา แต่มันสื่อถึงอารมณ์ การเว้านี่นะ ผัวเมียฮ้ายกันเนี่ย มันเห็นฮอดอวัจนภาษาพุ่นเด้ นะป้อยกันนี่ อวัจนภาษาคืออะไรโกรธ ด่ากันเนี่ย ด่ากันนี่หูจักอยู่เด้ แต่ลึกๆแล้วความรู้สึกเนี่ยเขาเรียกว่าอวัจนภาษาเนี่ยเป็นความโกรธ เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วการสื่อสาร ต้องเป็นไปโดยความสุจริต นะการพูดจากันเนี่ยต้องเป็นไปด้วยความรักความเมตตา สี่สัมมากัมมันตะ การงานก็ให้ประพฤติโดยความเรียบร้อยดีงามมีความรับผิดชอบ สัมมาอาชีวะ นะ สัมมาอาชีวะประกอบอาชีพโดย ความซื่อสัตย์สุจริต นะ สัมมาอาชีโวสัมมากัมมันโตสัมมาวายาโม มีความเพียรชอบ นะมีความมันประกอบการงาน สัมมาสติมีความระลึกได้มีความระลึกรู้อยู่กับการงานและอันสุดท้ายสัมมาสมาธิ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน มีความจดจ่อแน่แน่ว ดังนั้นนี่คือวิธีที่จะมาชำระวิธีที่จะมาปฏิบัติต่อธรรมดาของชีวิตโยมบ่โยมแม่ บ่แม่นแต่หูจักว่าธรรมดาของชีวิตเป็นจังได แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าเราจะประพฤติอย่างไรต่อสิ่งที่เรียกว่าธรรมดานี้เหล่านี้ได้ ดังนั้นวันนี้ อาตมาภาพได้สาธยายมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาอันสมควร ขอให้ญาติโยมทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ก็ตามรับฟังผ่าน ทางช่องทางออนไลน์ก็ตามหรือผ่านสถานีวิทยุพุทธศาสนา 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอได้นำเอาหลักธรรมที่อาตมาภาพได้น้อมนำมาแสดงนี้ไปพินิจพิจารณา ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดในชีวิต รับประทานวิสัชนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมติยุติลงคงไว้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้